หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin วันนี้เรามารับชมในเหรียญของ rich quack dot com หรือ Quack นะครับ ตอนนี้นะครับ Quack อ่ะอยู่ที่ราคา ศูนย์เก้า ตัว ห้าพันเจ็ดสิบหก ดอลลาร์นะครับ น่าจะไม่มีการปรับขึ้นปรับลงอะไรมากกว่านี้นะ จนกว่าจะตลาดจะทิ้งจริงๆนะครับ ราคาถึงจะไป มูลค่าการตลาดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสามแปด ล้านดอลลาร์นะครับ ถือว่าไม่น้อยเลยนะ นะครับ ยี่สิบสองจุดแปดสาม ล้านดอลลาร์เนี่ยก็ถือว่าตัวเนี้ยอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีนะปานกลางนะครับ มูลค่าการตลาด ประมาณการซื้อขายราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่านะครับ แล้วก็ตัวของ อ่า RichQuack เนี่ยนะครับ มีอุปทานสูงสุดเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนล้านล้านนะครับ ตอนนี้มีอุปทานหมุนเวียนอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน กว่าล้านล้านนะครับ แล้วก็โทเค็นที่ถูกล็อกเอาไว้ประมาณ สี่หมื่นหกพัน กว่าล้านล้านเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีเศษสักนิดหน่อยนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้สำคัญนะครับ ฉะนั้นตัวเนี้ยอุปสรรคคืออุปทานนั่นเอง อ่ะนะ ต่อนะครับ ในเรื่องของเหรียญนี้ เราก็มีเหรียญ อ่า เหรียญเนี้ยนะครับ มีกระดานเทรดหลักๆเนี่ย น่าจะมีไม่เยอะนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ DigiFinex นะครับ คุณสามารถที่จะเทรดตัวเหรียญ Dogecoin ได้เนาะ เราก็ LAToken Bitmart F-Swap บี เอส ซี นะครับ อันนี้เป็นตัวที่เป็น partner กับ Floki Nova Dex แล้วก็ Biswap นะครับ Mex gate.io Pancake วี สอง นะครับ ที่เป็นฝั่งของ บี เอส ซี แล้วก็ Bitconomy Exchange Bitforex CoinTiger ยังเข้ากระดานไม่เยอะ สัญญาณดั้งเดิมอยู่ที่ บี เอ็น บี Smart Chain หรือ บี อี พี สองศูนย์ นะครับ ตอนนี้ Audit ได้จากสองที่คือ Hacken กับ Credit กับ Certik นะครับ เรามาดูฝั่งของ บี เอส ซี Scan ตัวนี้ มีอุปทานอยู่แสนล้านนะครับ แล้วก็ Holder อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด Total Transfer อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น นะครับ แล้วเรามาดูในเรื่องของ Twitter ด้วยกันนะ Twitter ตัวนี้นะครับ ก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ถือว่าไม่น้อยเลยนะสำหรับเหรียญนี้นะครับ คือมีผู้ติดตามบน Twitter ค่อนข้างเยอะ แปลว่ามีกลุ่มคนที่สนใจเป็นกลุ่มใหญ่เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะดูเหรียญมันเกาๆหน่อยนะครับ เราก็ผู้ติดกำลังติดตามอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการแจก AirDrop บน Coin Market Cap นะครับ บน Coin Market Cap เนี่ยก็เป็น partner หลักของของ RichQuack เนี่ยแหละนะครับ เรามาดูในฝั่งของเว็บไซต์ด้วยกัน ตอนนี้นะครับ ในส่วนของเว็บไซต์เนี่ย ตัวแอปเนี่ยของ RichQuack เนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ส่วนตัวผมว่าน่าจะเป็น เป็นไอเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ Cold Wallet มากกว่านะครับ ผมดูข้อมูลจาก RichQuack หรือ Quack ตรงนี้นะครับ เรื่องของโปรเจกต์ก็จะไม่มีอะไรมาก น่าจะเป็นพวก DeFi แบบย่อยๆของเขานะครับ ง่อยๆอะนะ แต่ข้อดีของตัวนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการ staking นะครับ คือมีรูปแบบการ staking อ่ะ คือมี DeFi ย่อมๆนะครับ ก็สามารถที่จะ staking บน บนเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับ บนแอปพลิเคชันเขาก็ทำการทำตรงนี้ไว้ก็คล้ายๆกับ DeFi ในเครือข่ายนะครับ ก็ตัวเล็กๆอ่ะนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้ใช้เหรียญนี้โดยเฉพาะนะครับดังนั้นตัวนี้ก็มี DAO Voting ด้วยก็คล้ายๆกับ Luna นะ มีการเลือกพวก Validator ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บนแอปพลิเคชันได้นะครับ เราก็มีเรื่องของ Launchpad นะครับ ที่จะ launch ตัวของเหรียญ RichQuack ขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ก็มีการรับรองพวก เค วาย ซี อะไรด้วยในการเข้าอะนะครับ หลักๆแล้วนะครับสำหรับ RichQuack หรือ Quack อ่ะสุดท้ายโปรเจกต์จะไปลงที่ไหนนะครับ ผมดูในเฟสหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ในตัวของ Roadmap สอง สองจุดศูนย์ นะครับ โปรเจกต์ส่วนใหญ่จะออกมาคือสุดท้ายแล้วจะเหมือนกับ Baby Dog Swap เหมือน Shiba Swap เลยนะครับ และการที่จะไปต่อโปรเจกต์ตัวอื่น อันนี้เราต้องไปดูในตลาดกระทิงครั้งนี้นะครับว่าถ้าเกิดเม็ดเงินเข้ามาเขาจะทำอะไรกับโปรเจกต์ต่อสำหรับเหรียญนี้ Investor นะครับ หลักๆคือ gate.io Lab เพราะว่าผมคิดว่าตัวนี้ gate.io น่าจะเป็นคนทำเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ ตอนที่ RichQuack เนี่ยเริ่มเข้ากระดาน gate.io ศูนย์หายไปสองตัวเลยนะครับ ตอนปีสองปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับดังนั้นตัวนี้นะครับก็มี Rich Quacknomics หรือ Tokenomics เนี่ยนะครับ มีอยู่สี่ส่วนด้วยกันนะครับ ประมาณ หนึ่งแสน ล้านล้าน Quack เนี่ยเป็น total supply นะครับ Money bin lock นะครับ for five year นะ อันนี้ก็คือตามเงื่อนไขของเขาแหละนะครับ ว่าเขาจะมีการล็อกเหรียญยังไงเนี่ยนะครับ หรือหรือ liquidity lock อะนะครับ ก็ประมาณ ห้า ปีใช่ไหมนะครับ บนแพลตฟอร์มของเขานะครับ นี่เป็นส่วนที่สอง แล้วส่วนที่สามคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น transaction fee นะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องของอ่าการ เคลื่อนย้ายนะครับ หรือว่าเป็นการโอน withdraw หรือ deposit เนี่ย ที่ใช้บนเครือข่ายของเขา เขาจะพยายามที่จะทำให้ค่าธรรมเนียมน้อยที่สุดนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ Ecosystem Reward นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของรางวัลต่างๆ ตอนนี้ Quack ทำการ burn ประมาณ ห้าสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่า burn ได้เยอะนะครับ จากแสนเหลือ สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น ล้านล้านก็ถือว่า อืม ราคามาได้ดีแล้วนะครับ เสียดายแค่ Market Cap เท่านั้นนะครับ ที่ไม่ได้เยอะนะครับ ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเกิดเหรียญนี้มันดังเท่ากับ Baby Doge แล้วนะครับ มันก็น่าจะไปได้ประมาณ ศูนย์จุดแปด ตัวต้นๆนะครับ ขนาด Baby Doge เนี่ยยังแย่เลยเนาะ ฉะนั้นตัวนี้นะครับ RichQuack เนี่ย ถ้าพูดโดยรวม ผมให้เกรดเนี่ยดีกว่า Baby Doge หน่อย คืออุปทานเนี่ยแหละนะครับ เหลือประมาณหมื่นล้านนะครับ แล้วผมคิดว่าถ้าเกิดตลาดขากระทิงครั้งต่อไปรวมถึงโปรเจกต์มันเสร็จแล้วมันจะทำการ burn เนี่ยมันก็ง่ายนะครับ ผ่านเส้นทางการ swap ผ่านเส้นทางการทำ transaction อะไรพวกเนี้ย มันน่าจะไปคิดตรงนั้นนะครับ เราก็น่าจะมีการ burn พิเศษ ฉะนั้นตัวนี้ถือว่าเกณฑ์ของอุปทานเนี่ยเยอะเกินไป แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่สามารถเผาถึงได้นะครับ แต่ก็เยอะจริงๆ คือหลักหมื่นล้านล้านนะครับ จริงๆควรจะให้อยู่แค่พันล้านล้านนะครับ และสุดท้ายแล้วคือมันจะเหมือนกับ Baby Doge นั่นแหละนะครับ ก็คือว่ามันต้องใช้ระยะเวลานะครับ ในการถือนานพอสมควร ก็ถ้าเกิดจะใส่ไปนะครับ ก็คือไม่ควรจะเกินประมาณ สามสิบ ดอลลาร์นะ ให้เกรดดีกว่า Baby Doge หน่อย เพราะอุปทานมันน้อยนะครับ ถ้าเกิดจะเล่นซิ่ง ผมว่ามีโอกาสอยู่ แต่ถ้าเกิดจะเล่นโฮ ผมก็ไม่แนะนำให้ลงทุนเยอะนะครับ คือโปรเจกต์มันก็ดีระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าความเป็นรูปเป็นร่างของโปรเจกต์เนี่ย ที่ที่ผมได้เห็นตรงเนี้ย มันยังไม่ดีเท่ากับ Lovely Inu นะครับ กับตัวของ อ่า Shido Inu นะ ตัวนั้นโปรเจกต์เนี่ยเขาคือเขาเสร็จมาแล้วนะครับ แล้วเขาทำพื้นฐานว่าประมาณเท่านี้ คือมีทั้ง DApp DeFi นะครับ มีทั้ง เอ็น เอฟ ที อะไรออกมานะครับ อะไรพวกนี้นะครับ คือมาตรฐานเขามีแล้วนะครับ แต่เพียงแต่ตัวเนี้ย ผมก็ยังไม่เห็นเครือข่ายเขานะ แล้วก็มาตรฐานของเขานะครับ คือสมมุติโหลดแอปเข้าไป ผมก็เห็นว่าเหรียญที่จะถูกใช้อ่ะก็แค่ stable coin ตัวหนึ่งกับการ swap เหรียญ RichQuack ไปนะครับ คือโปรเจกต์มันยังไม่ใหญ่ แต่ผมก็บอกนะครับว่าอย่าประมาทเหมือนกัน เพราะว่า backup ใหญ่ๆจริงๆ คือ gate.io นะครับ ดังนั้นมันเป็นไปได้หมดนะครับ แล้ว gate.io ทำไอเกี่ยวกับ ทุนจีนด้วยตอนนี้นะครับ เป็นโปรเจกต์ทางจีนด้วย Gate.io Lab เนี่ยเข้าไปมีส่วนพัฒนาในเกาะฮ่องกงเยอะนะครับ แล้วก็โปรเจกต์ ฉะนั้น ถ้ามีเงิน เผื่อเหลือเผื่อขาดเนี่ยก็อาจจะมาลงใน RichQuack ตัวนี้ นะครับ ฉะนั้นเรารู้แล้วว่าวาฬคือใคร เนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดของเหรียญมีมที่จะรอดไปถึง ตลาดกระทิงครั้งต่อไปคือวาฬตัวใหญ่นี่แหละ อยากรู้ที่สุดว่าคือใคร ถ้าผมไม่รู้นะครับ เหมือนกับชิโนบิชินจาเนี่ย คือผมไม่รู้ว่าวาฬคือใคร ผมไว้ใจมันยากนะครับ บางทีผมก็เถียงกับ บางท่านนะครับ บอกเอ้ยผมไว้ใจมันนะ ในขณะเนี้ยที่ผมมีความรู้ที่สุด แต่ผมไม่ได้ไว้ใจขนาดแบบเตะใส่ซัดเต็มร้อยนะครับ ก็เหมือนกับ RichQuack เนี่ยแหละนะครับ แต่ RichQuack ดีหน่อยตรงมี backup เป็น เป็นนั่นนะครับ เป็น gate.io แหละ เนาะแต่อย่างชินจามันไม่มีไง ตอนนั้นผมเลยไม่กล้าไปใส่มากนะครับ แต่ตัวเนี้ย ก็ให้อยู่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ดอลลาร์ละกัน ฉะนั้นเต็มสิบ ผมให้อยู่ที่ประมาณ หก คะแนนนะครับ ในฐานะว่าเราพอรู้แล้วว่าวาฬคือใคร นะครับ แล้วก็ผู้สร้างคือใคร ก็จะมีวาฬมีกลุ่มของเขานะครับ จากนั้น gate.io ก็เป็นกระดาน tier สิบ อันดับประมาณอยู่หนึ่งในสิบเนี่ยแหละของ Coin Market Cap เก้า หรือ สิบ แล้วแต่อันดับนะครับ ฉะนั้นมั่นใจระดับหนึ่งนะครับ ว่าเหรียญตัวนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ดังเปี้ยงป้าง แต่มันก็ไม่ตาย นะครับ เนาะก็ประมาณนั้นนะครับ คือมันรอดไปได้แน่นอน แต่เราจะติดดอยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ เพียงแต่ ก็ต้องซื้อมันเอาไว้เนาะข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม และสำหรับวันนี้เราหวังว่าเหรียญ RichQuack จะ go to the moon ไปด้วยกันนะครับ และก็จะทำให้พอร์ตการลงทุนของท่านเติบโตไปด้วยกัน เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร